สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพงครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้า ของการสร้างทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนมครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ แต่ดีที่สุดก็คือ กดรูปหัวใจใต้คลิปเป็นการขอบคุณครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเริ่มต้นจาก จุด สร้างสะพานข้ามทางรถไฟ จาก ทางเข้าไปอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับ จะพาพี่น้องเริ่มจากจุดนี้แหละครับ จุดสะพานเข้าไปแอ่งนี่ จะไปตามเส้นทางรถไฟที่เพิ่น เคลียร์แล้วก็ถมคันดินไปใน ระดับหนึ่งแหละครับ และในช่วงนี้คันดิน ก็น่าจะบ่สูงครับ บ่สูงปานใด เพราะว่า คันดินน่าจะอยู่ได้ระดับของ พื้นดินปกตินี่แหละครับ เพราะว่าจุด จะเป็นทางลอด ทางรถยนต์ครับ ทางที่ขนานไปครับเส้นทางรถไฟก็อยู่ เส้นขนานนี่ที่ เฮาแล่นอยู่นี่ก็ ระดับ พอดีกันเลยครับ บางจุดก็สิ ก็เลยตอนนี้กำลังเริ่มสูงขึ้นแล้วครับ ระดับพื้นดินปกติต่ำกว่า คันดินของทางรถไฟแล้วครับ นี่เราจะสังเกตเห็นว่า บาบอก ทางข้ามนี่ ทางลอดทางรถไฟนี่ อยู่สูงกว่าระดับดินอยู่ครับ สูงกว่าระดับคันดิน ก็ต้องได้ถมขึ้นมาจนเพียง ได้ เท่าๆกันกับ บาของ ทางลอดทางรถไฟนี่แหละครับ เหลือหลายอยู่ครับ นะ อันนี้เป็นทางลอดทางรถไฟ ขนาด2 เมตร 50แล้วครับถ้าปกติ2 เมตร 50บ่ครับประมาณนี้ล่ะ บล็อกลอดทางรถไฟครับ ให้พี่น้องไทนาเฮาได้สัญจรไปมา เพื่อทำการเกษตรไปนาไปไร่ไปนาเจ้าของนี่ล่ะ นี่ครับ สิพาพี่น้องขึ้นไปทั้งข้างบนก่อนครับ เพิ่นบ่มีการก่อสร้างบ่มีเครื่องจักรทำงานก็ ขึ้นไปได้ครับ ขึ้นไปได้ก็คือเราซื้อดอก ถ้าเครื่องจักรเพิ่นทำงานอยู่บ่สามารถสิขึ้นไปได้หรอกครับ พี่น้องก็ ให้เห็นใจกันแล้วกันครับ เพราะว่าผมไปนี่ก็อยากให้ไป บางคอมเมนต์ก็ว่าถ่ายแต่ทางไปเจ้าของบ่ทางรถไฟ มันขึ้นไปได้ครับขึ้นครับขึ้นบ่ได้ครับบ่ขึ้น คันดินได้ ถมขึ้นสูงอยู่ครับช่วง ครับ คันถ้าเฮาอยู่โอ้ยทรายหลายแท้พี่น้อง ทรายหลายหลาย นี่ทางลงไปครับอันนี้จะเป็นทางลอด เพิ่นสิสร้าง บล็อกน้ำนะ หรือสิบล็อกคนทางข้ามก็บ่จักครับ ก็บ่น่าจะเป็นบล็อกข้ามหรอกครับ ทรายหลายนี่พี่น้อง ย่อมทรายครับย่อมทราย แต่ก็บ่ติดดอก ถ้าบ่แม่นรถ ถ้าเป็นรถเก๋งต่ำนี่บ่แน่คือกันล่ะครับ พี่น้องเห็นอาจจะบ่ชัดเดะครับแต่ว่าหลายจนว่าใช้สี่ขาพุ่น ลงมาแล้วครับพี่น้องก็เบิ่งเอาทั้ง ทางขวามือล่ะครับทางรถไฟก็สูงได้ระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นได้ก็ได้ขึ้นบ่ได้เฮาก็ถ่ายไปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบ ก็อย่าให้ขึ้นไปทุกจุดล่ะครับ คันเบิ่งไปจั่งซี้คันแพนไปทางข้างทางรถไฟหลายมันก็สิเบิ่งก็สิวินครับ พี่น้องก็เข้าใจกันแล้วกันครับนี่สูงเติบอยู่เดะครับบ่แม่นว่าสูงธรรมดา หน้าแล้งเพิ่นก็สิ ทำงานได้ สะดวกอยู่ดอกครับการ เข้าบ่อดิน ขนดินมา หรือเข้าหน้างาน ครับบ่มีปัญหาดอกครับ เพิ่นขุดร่องน้ำทางข้าง เป็นร่องน้ำ ที่ต้องระบายอันนี้เพิ่นอาจ อนาคตเพิ่นอาจจะเป็น ร่องน้ำเทคอนกรีตก็ว่าเป็นได้ครับ มาจากเนินสูงครับ เนินหมู่บ้านนะครับ บ้านนี้ ทางเข้ามาทาง สูงอยู่เลยครับ ทางหลวงหมายเลข23สารคามเลียดอยู่ทางขวามือแล้วครับทางขวาทางรถไฟไปนี่ กับบ่ห่างปานใดครับ บ่ห่างปานใด จากทางหลวงหมายเลข23ถึงหมู่บ้านหนึ่งแล้วครับถ้ามานี่จากห้วยแองมานี่ มาบ้านนี้ ตามคิดแล้วก็น่าจะเป็นบ้านโคกลามครับ บ้านโคกลาม ที่แวะมาจากบ้านมีแหละครับ เส้นทางจากบ้านมี ครับ มาจากบ้านมีตรงมาบ้านโคกลามครับบ้านมีเนี่ยทางเขาไป ทางแม่น้ำชีไปทางบ้านท่าตูมนะครับ นี่ครับ บ้านมีมาจากทางบ้านมีครับนั่น บ้านมี เบื้องไปครับ อ๋อบ้านโคกลามจริงๆด้วยครับบ้านโคกลาม เขาเขตสารคามครับอยู่นี่เขตสารคาม เพิ่นทำเป็นร่องน้ำครับ ขั้นดินก็สูงอยู่ครับ เพิ่นขุดร่องน้ำไปนำ ดินที่ขึ้นมาอยู่นี่ดีเป็นดินจากร่องน้ำที่เพิ่นขุดแล้วครับ ขนาดจะเฮ็ดเป็นบล็อก น้ำไหลล่ะครับทางน้ำไหลล่ะ <coughs> บ่เป็นบล็อกนะครับเป็นทางน้ำไหล แผ่นกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับนั่น สภาพ โดยทั่วไปถมคันดินค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ก็มีบางจุดที่ยังบ่ทัน ได้ระดับ ตรงนี้ก็น่าจะ ใกล้ ได้เพียงพอใกล้ได้ระดับ ก็ไปสังเกตเบิ่งช่วง คันดินที่กับบาถนนบาทางข้ามข้างลอดทางรถไฟนะครับ ถ้าเหลือหลายก็แสดงว่าดินต้องไปสูง ที่มองเห็นอยู่นี่ครับ สูงอยู่ครับ ต้องคันดินก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าเห็นบล็อก ยังเหลือหลายอยู่ครับมองเห็นตามสายตา คันดินก็ต้องสูงขึ้นครับ เพิ่นกำลังทำงานอย่างเต็มที่ครับ นี่บล็อกทางลอดทางรถไฟครับ นี่บล็อกทางน้ำ กับบล็อก ทางลอดทางรถไฟคนสัญจรไปมากครับ บล็อกน้ำก็มีบล็อกทางตัวนี้น่าจะประมาณ4 เมตรครับเมื่อกี้นี่ เบิ่งคันดินไปนำเบิ่งบรรยากาศด้านข้างไปนำครับ ช่วงนี้บรรยากาศเพิ่นกำลังทำงานครับ ใช้ทางนำเพิ่นก็เกรงใจซ้ำนี้ครับ บ่เป็นธรรมดา เพราะว่า เพิ่นสงวนไว้ในการ สัญจรไปมาขนดินขนอุปกรณ์การก่อสร้างนะครับ เพิ่นก็บ่อยากให้เรามา เพ่นพ่านบ่ปานใดก็สัญจรไปมาได้อยู่ครับ ก็ในลักษณะชุมชนคนในท้องถิ่นนั่นล่ะ ไปเรื่อยๆครับเบิ่งบรรยากาศจาก ทางข้ามทางรถไฟจุดเข้าไปอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง มาจนถึงนี่แหละครับ จุดนี้ก็เป็น ไปเรื่อยๆไปทางป้ายหยุดรถไฟบ้านขวาวพุ่นล่ะครับ นี่ก็เป็นบล็อก ทางลอดทางรถไฟอีกบล็อกหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นบล็อกขนาด2 เมตร 50ครับ บล็อก2 เมตร 50ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็สูงพอสมควรอยู่ ใกล้จะเพียงพอแล้ว ก็ประเมิน ไปซื่อๆดอกครับพอหรือบ่พอนั่นครับบ่รู้จักนำเพิ่น เราเป็นคนมาเบิ่งเป็นคนภายนอกบ่ได้เกี่ยวข้องบ่ได้เป็นช่างก่อสร้าง ในบริษัทนำเพิ่นก็ เบิ่งเอาประเมินไปเอานั่นล่ะครับพี่น้อง งานไปได้จักเปอร์เซ็นต์ผมก็บ่สามารถคำนวณได้เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ เพียงแต่เบิ่งความเรียบร้อยไปนี่ล่ะครับ ทางเพิ่นนี่ ทางขนานที่เพิ่นใช้สัญจรไปมา ขนอุปกรณ์ขนดิน การก่อสร้างเพิ่นนี่ถ้าบ่ใส่หินแดงนี่ไปยากเด้ครับนี่ เป็นทรายเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นทราย โดยแท้เลย ถ้าบ่มี หินกรวดมานี่ไปยากไปลำบากแท้ มองเห็นข้างหน้านี่เป็นบล็อกน้ำเคยเป็นบล็อกน้ำ ให้พี่น้อง ระบายน้ำตะเก่าก่อนครับ ซึ่งอาจจะเป็น ที่ของ ชลประทาน หมู่บ้านเพิ่นน่ะเฮ็ดครับแล้วเบิ่ง นี่ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นเฮ็ดไว้ อันนี้2 เมตร 50แล้วครับบล็อกตัวนี้ บล็อกทางลอดทางรถไฟ ไปเรื่อยๆครับ พาพี่น้องมาตั้งแต่พู้นอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งร้อยเอ็ดพู้นล่ะครับ มาเข้าเขตสารคาม ตรงนี้ก็สูงแล้วครับ เป็นคันดินโดยตรงเลย ต้องได้ระนาบระดับอย่างดีพู้นล่ะพี่น้องทางรถไฟ เพิ่นก็พยายามที่บ่ให้เป็นขึ้นเนินเป็นลงที่ต่ำบ่ได้คือทางรถยนต์เราพอปานใดครับ จะเป็นทางลาดส่วนสูงชันได้ระดับนะครับ ถ้าได้ระดับดีเป็นขนานไปกับพื้นดินดีๆ รถไฟเพิ่นก็ใช้ความเร็วได้สูงครับ โค้งบ่หลาย บ่มีต่ำบ่มีสูงก็ความเร็วของรถไฟก็ใช้ได้ดีครับ ข้างหน้าเราก็เป็นสถานที่เพิ่นก่อสร้างอีกครับนะ เป็นบล็อกทางน้ำอีกแล้ว บล็อกทางน้ำเลยจากบ้าน บางหญ้ามาบ่พี่น้อง บ้านบางหญ้ามาเป็นบล็อกน้ำครับบล็อกน้ำลอดทางรถไฟรถไฟข้ามครับ บล็อกน้ำเป็นบล็อกน้ำโอ้บล็อกคลองแกดำครับ เป็นคลองแกดำ ตัวนี้งานบ่รู้ว่ามันระยะห่างอยู่ครับ บ่รู้ว่าจะเป็นสะพานไม้สะพานปูนหรือสะพานเหล็ก ยาวครับยาวอยู่นี่ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่เด้อพี่น้องเลย คลองแกดำครับมาถึงคลองแกดำพอดีพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดขอบคุณหัวใจใต้คลิปครับ